เวลาเราทำอาหารนะครับ ไม่ว่าจะไข่ดาว ไข่เจียวทำขนมอะไรอย่างนี้ เราก็จะหยิบเปลือกไข่ทิ้งถังขยะไปเลยเนาะแบบทำจนชินไปแล้ว แต่เอ๊ะ เคยมีใครแบบหยุดคิดแวบหนึ่งไหมครับว่าไอ้เปลือกแข็งๆที่เราทิ้งไปเนี่ยมันอาจจะมีเอ่อคุณค่าอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า วันนี้เราเลยจะมาคุยกันเรื่องนี้แหละครับ เรื่องเปลือกไข่นี่เลย จากข้อมูลที่เราไปหามาเนี่ย พบว่าเฮ้ย มันมีประโยชน์เยอะกว่าที่คิดนะ แล้วหลายอย่างก็น่าเอาไปลองทำตามในชีวิตประจำวันด้วยครับ
ใช่ค่ะ เป้าหมายเราวันนี้ก็คือเออมาสกัดเอาประโยชน์เด่นๆ สัก ห้า ข้อของเปลือกไข่จากข้อมูลที่เรามีเนาะซึ่งแต่ละอย่างเอาจริงๆก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลย บางข้ออาจจะทำให้รู้สึกแบบ โหทำไมเราเพิ่งมารู้นะคะเนี่ย
งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ประโยชน์ข้อแรกที่ข้อมูลพูดถึงนี่ก็น่าสนใจมากแล้ว มาแกะดูรายละเอียดกันเลยครับ เรื่องแรกเลย ข้อมูลเขาเน้นว่าเปลือกไข่นี่เป็นแหล่งแคลเซียมคาร์บอเนตชั้นเยี่ยมเลย ใช่ไหมครับ
ก็คือมันมีแคลเซียมสูงมากจากธรรมชาตินั่นเอง ถูกต้องเลยค่ะ เปลือกไข่นี้ส่วนใหญ่คือแคลเซียมคาร์บอเนตเลยนะคะ คล้ายๆ กับที่เจอในหินปูน หรือพวกเปลือกหอยอะค่ะ มันเลยเป็นแหล่งแคลเซียมธรรมชาติที่เข้มข้นมากๆ แล้วสิ่งที่น่าสนใจคือ วิธีเตรียมเพื่อเอามาใช้ประโยชน์ตามที่ข้อมูลแนะนำเนี่ยก็ไม่ยากเลยค่ะ เริ่มจากล้างเปลือกไข่ให้สะอาดสะอาดก่อน แล้วก็เอ่อเอาไปต้มสักแป๊บหนึ่งเพื่อฆ่าเชื้อโรค จากนั้นก็ให้แห้งสนิท อาจจะตากแดดหรือเข้าเตาอบก็ได้ แล้วค่อยเอามาบดให้ละเอียดเลยค่ะ บดให้เป็นผงๆไปเลย
อ๋อ ครับครับ ต้องบดละเอียดเลย แล้ววิธีการเอาไปใช้ล่ะครับ ใช้ยังไง
ง่ายมากเลยค่ะ แค่เอาผงเปลือกไข่ละเอียดละเอียดเนี่ยปริมาณนิดหน่อยอาจจะสักครึ่งช้อนชา เติมลงไปในอาหารหรือเครื่องดื่มที่เราทานปกติได้เลย อย่างเช่นใส่ในสมูทตี้ น้ำผลไม้ โยเกิร์ต หรือจะผสมในซุป ในสตูก็ได้ค่ะ มันก็จะช่วยเสริมแคลเซียมที่เราได้รับในแต่ละวัน บำรุงกระดูก บำรุงฟัน ถือเป็นทางเลือกธรรมชาติที่ดีมากแล้วค่ะสำหรับคนที่อยากเสริมแคลเซียม ไม่ต้องไปพึ่งอาหารเสริมแพงๆด้วยค่ะ
โห ฟังดูดีมากครับ คือมันเป็นวิธีที่ง่ายเข้าถึงได้ แล้วก็ได้ประโยชน์ตรงๆเลย ไม่น่าเชื่อเลยว่าของที่เราทิ้งๆกันจะมีค่าขนาดนี้ซ่อนอยู่ เหมาะกับคนที่หาแหล่งแคลเซียมธรรมชาติจริงๆนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ เป็นการใช้ของที่เรามีอยู่แล้วในบ้านให้มันคุ้มค่าที่สุดเลยค่ะ
นอกจากเรื่องสุขภาพเราเองแล้วเนี่ย ผมเห็นข้อมูลบอกว่าเปลือกไข่ยังไปช่วยเรื่องนอกบ้านได้ด้วย ในสวนของเรา อันนี้น่าจะถูกใจคนรักต้นไม้เป็นพิเศษเลยนะครับ
ประเด็นนี้น่าสนใจมากค่ะ ข้อมูลที่เรามีเนี่ยบอกว่าเปลือกไข่มีประโยชน์กับต้นไม้ในสวนมากๆ วิธีการจะต่างจากข้อแรกนิดหน่อยค่ะ คือเอาเปลือกไข่ที่ล้างสะอาดแล้วเนี่ยมาบด แต่คราวนี้บดแบบหยาบๆพอค่ะ ไม่ต้องละเอียดเป็นผง เสร็จแล้วก็เอาไปโรยรอบๆโคนต้นไม้ หรือว่าจะผสมลงในดินปลูกไปเลยก็ได้
อ๋อบดหยิบหยาบแล้วมันส่งผลดีกับต้นไม้ยังไงบ้างครับ
คือถ้ามองภาพรวมนะคะ แคลเซียมจากเปลือกไข่เนี่ยมันจะค่อยๆ ปล่อยออกมา ช่วยปรับโครงสร้างดินทำให้ดินร่วนซุยขึ้น พอดินร่วนการระบายน้ำระบายอากาศก็ดีขึ้น รากพืชก็ชอบค่ะ นอกจากนั้นแคลเซียมเองก็เป็นธาตุอาหารรองที่สำคัญ ช่วยให้ผนังเซลล์พืชแข็งแรง ต้นไม้ก็จะแข็งแรงทนทานขึ้นโดยรวมอ้อแล้วก็มีข้อมูลบางแหล่งนะคะ บอกด้วยว่าการโรยเปลือกไข่บดหยาบๆไว้รอบโคนต้น อาจจะช่วยกันพวกหอยทาก หรือแมลงบางชนิดได้ด้วย เพราะเศษเปลือกมันมีความคมๆอยู่นิดหน่อย พวกนั้นมันจะเดินผ่านลำบาก ก็ถือเป็นวิธีดูแลต้นไม้แบบออร์แกนิกที่ดีมากๆเลยค่ะ
โอ้โห ได้หลายอย่างเลย ทั้งบำรุงดิน เพิ่มธาตุอาหารให้พืช แล้วอาจจะช่วยกันศัตรูพืชบางอย่างได้อีก คนที่ชอบทำสวนปลูกผักที่บ้าน หรือมีต้นไม้สวยๆนี้น่าลองเอาไปทำตามมากๆครับ เหมือนได้ปุ๋ยฟรีจากของที่เคยทิ้งไปเลยนะเนี่ย
เป็นภูมิปัญญาบ้านๆที่เรียบง่าย แต่ให้ผลดีเกินคาดจริง ๆ ค่ะ
จากสวนคราวนี้เราย้ายกลับเข้ามาในครัวกันบ้างดีกว่าครับ ปัญหาคราบฝังแน่นตามเครื่องครัว หม้อ กระทะ หรือแม้แต่คราบชากาแฟติดแก้วเนี่ย ผมว่าหลายคนต้องเคยเจอ แล้วเปลือกไข่จะมาช่วยตรงนี้ได้ยังไงครับเนี่ย
เรื่องนี้ข้อมูลเรามีทางออกที่น่าสนใจเลยค่ะ เราจะใช้ประโยชน์จากผงเปลือกไข่ที่บดละเอียดละเอียดแบบเดียวกับที่ใช้เสริมแคลเซียมเลยนะคะ วิธีการคือเอาผงเปลือกไข่เนี่ยมาผสมกับน้ำยาล้างจาน หรือน้ำสบู่ก็ได้ค่ะ นิดหน่อย ให้มันพอเป็นเนื้อครีมข้นๆหน่อย จากนั้นก็ใช้ฟองน้ำหรือผ้าสะอาด ชุบส่วนผสมนี้แล้วก็เอาไปขัดเบาๆ ตรงที่เป็นคราบค่ะ
อ๋อ มันทำงานเหมือนเป็นผงขัดหรือสครับอะไรแบบนั้นหรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะ หลักการคล้ายๆกัน คือถึงผงเปลือกไข่มันจะละเอียดนะคะ แต่มันก็ยังมีความแข็งความสากอยู่นิดๆ ซึ่งมันจะทำหน้าที่เหมือนสารขัดถูจากธรรมชาติหรือ abrasive นะคะ ช่วยขจัดพวกคราบไหม้ คราบอาหาร คราบเหลืองที่มันติดแน่น ๆ ให้หลุดออกไป พวกเครื่องครัว แก้วน้ำก็จะกลับมาสะอาด ดูเงาขึ้น โดยที่เราไม่ต้องไปใช้พวกน้ำยาขัดแรงๆ ที่มีสารเคมีเยอะๆ หรือที่ราคาแพงๆ เลยค่ะ
เฮ้ย เป็นไอเดียที่ดีมากครับ ปกติเจอคราบหนักๆ นี่ บางทีต้องออกแรงเยอะ หรือไม่ก็ต้องพึ่งน้ำยาแรงๆ เลย การใช้ผงเปลือกไข่ดูเป็นทางเลือกที่ เออเป็นมิตรกับเราและสิ่งแวดล้อมกว่าด้วยนะ แค่คงต้องระวังนิดหน่อย ไม่ขัดแรงไปบนพวกพื้นผิวที่บอบบาง หรือเป็นรอยง่ายใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ควรจะลองขัดในพื้นที่เล็กๆ ดูก่อน แล้วก็ระวังเป็นพิเศษกับพื้นผิวที่อาจจะเกิดรอยได้ง่าย อย่างพวกเทฟลอน หรือเครื่องครัวเคลือบสีบางชนิดค่ะ
เอาล่ะครับ มาถึงประโยชน์ข้อที่ สี่ แล้ว ข้อนี้เออส่วนตัวผมว่าประหลาดใจเหมือนกันนะ ข้อมูลบอกว่าเปลือกไข่ช่วยลดความขมของกาแฟได้ เออ อันนี้จริงเหรอครับเนี่ย
ฟังดูอาจจะไม่ค่อยคุ้นหูนะคะ แต่ว่าข้อมูลที่เราศึกษากันมาเนี่ยเสนอเคล็ดลับนี้ไว้จริง ๆ ค่ะ วิธีการคือให้ใส่เปลือกไข่ที่ล้างสะอาดดีแล้วนะคะ แล้วก็บดแบบหยาบๆค่ะ อันนี้ไม่ต้องละเอียดเหมือนข้ออื่นๆ ใส่ลงไปตอนที่เราชงกาแฟเลย อาจจะใส่ในหม้อต้มพร้อมน้ำหรือใส่รวมไปกับผงกาแฟในที่กรองก็ได้ค่ะ ใช้แค่นิดหน่อยพอนะคะ
ครับครับ แล้วผลที่ได้คืออะไรครับ เปลือกไข่มันไปทำปฏิกิริยาอะไรกับกาแฟล่ะครับ
ผลที่ข้อมูลบอกนะคะ คือเปลือกไข่เนี่ย ด้วยความที่มันมีแคลเซียมคาร์บอเนตเป็นหลัก มันก็จะมีคุณสมบัติเป็นด่างอ่อนๆนะคะ มันจะเข้าไปช่วยลดความเป็นกรด แล้วก็ลดความขมในกาแฟลงได้ทำให้รสชาติโดยรวมของกาแฟที่ได้ มันจะนุ่มนวลขึ้น กลมกล่อมขึ้น บางคนอาจจะรู้สึกว่าดื่มง่ายขึ้นค่ะ ประเด็นนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะคะว่า เอ๊ะ กลไกจริง ๆ มันเป็นยังไงกันแน่ทำไมเปลือกไข่ถึงไปมีผลกับรสชาติกาแฟได้ขนาดนั้น แม้ว่าข้อมูลจะไม่ได้ลงรายละเอียดทางวิทยาศาสตร์ลึกๆอะนะคะ แต่ก็เป็นเรื่องที่น่าทึ่งดี แล้วก็มีการพูดถึงด้วยว่า อันนี้อาจจะเป็นเคล็ดลับเก่าแก่ที่เขาทำกันมานานแล้วที่เรียกว่า cowboy coffee นะคะ เขาใช้เปลือกไข่ช่วยให้กากกาแฟมันตกตะกอนเร็วขึ้น แล้วก็ช่วยลดขมไปในตัวด้วย
โห น่าทึ่งจริง ๆ ครับ อันนี้สำหรับคอกาแฟที่อาจจะเจอปัญหาว่ากาแฟรสเข้มไป ขมไป บางทีลองเติมเปลือกไข่ลงไปนิดหน่อย อาจจะเป็นตัวช่วยที่คาดไม่ถึงก็ได้นะครับเนี่ย ไม่น่าเชื่อเลย เปลือกไข่ธรรมดาธรรมดาจะทำอะไรแบบนี้ได้ด้วย
เป็นอีกประโยชน์ที่สร้างความประหลาดใจได้ไม่น้อยเลยค่ะจริง ๆ
มาถึงประโยชน์ข้อสุดท้ายแล้วนะครับ ข้อที่ ห้า หลังจากเราเห็นเปลือกไข่ไปอยู่ในวงการสุขภาพ สวนทำความสะอาด หรือแม้แต่กาแฟแล้วเนี่ย ไม่น่าเชื่อว่าจะข้ามมาถึงเรื่องความสวยความงามได้ด้วย ข้อมูลบอกว่าเปลือกไข่เอามาใช้ดูแลผิวพรรณได้ด้วยเหรอครับ
ใช่แล้วค่ะ อันนี้เป็นการประยุกต์ใช้ที่หลายคนอาจจะคาดไม่ถึงเลย สูตรที่ข้อมูลแนะนำมาก็ทำเองง่ายๆที่บ้านได้เลยค่ะ คือใช้ผงเปลือกไข่ที่บดละเอียดมากๆมากๆนะคะ อันนี้ต้องย้ำว่าละเอียดจริง ๆ ให้คล้ายแป้งไปเลย เพื่อไม่ให้มันระคายเคืองผิว เอามาผสมกับไข่ขาวค่ะ ตีให้เข้ากันดีจนเป็นเนื้อมาสข้นๆ
อ๋อ แล้วก็เอามาพอกหน้าเหมือนมาสก์ทั่วไปเลยเหรอครับ
หลักการคล้ายๆกันเลยค่ะ เอาส่วนผสมที่ได้มาพอกให้ทั่วหน้าเลย แต่ว่าเว้นตรงที่บอบบางหน่อยนะคะ อย่างรอบดวงตารอบปาก ทิ้งไว้สัก สิบถึงสิบห้า นาที หรือจนรู้สึกว่ามาสมันเริ่มแห้งตึงๆ แล้วก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาดค่ะ ผลลัพธ์ที่ข้อมูลบอกว่า คือมาสสูตรนี้อาจจะช่วยดูดซับความมันส่วนเกินบนหน้า ช่วยให้รูขุมขนดูกระชับขึ้น แล้วก็ทำให้ผิวโดยรวมรู้สึกเรียบเนียน ตึงขึ้นหลังใช้ค่ะ เป็นสูตรสวยด้วยธรรมชาติจากของในครัวเลยค่ะ
โอ้โห นี่มันสูตรมาสก์หน้า DIY จากเปลือกไข่เลยนะเนี่ย สุดยอด ไม่น่าเชื่อจริง ๆ ครับว่าจะเอามาใช้กับเรื่องผิวพรรณได้ด้วย ครบวงจรมากเลย ตั้งแต่กินไข่เสร็จเอาเปลือกไปทำปุ๋ย ขัดหม้อ ลดขมกาแฟ แล้วยังเอามาบำรุงหน้าได้อีก
เป็นตัวอย่างที่ดีเลยค่ะ ของการใช้ทรัพยากรให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดในทุกส่วนจริง ๆ ค่ะ
และทั้งหมดที่เราคุยกันมาตั้งนานเนี่ยครับ มันบอกอะไรกับเราบ้าง พอเราได้ลองสำรวจประโยชน์ทั้ง ห้า ข้อของเปลือกไข่จากข้อมูลชุดนี้ ก็จะเห็นเลยว่าไอ้สิ่งที่เรามักจะมองข้าม แล้วก็โยนทิ้งไปตลอดอย่างเปลือกไข่เนี่ย จริง ๆ แล้วมันมีศักยภาพซ่อนอยู่เยอะมาก น่าทึ่งเลย เอาไปใช้ประโยชน์ได้หลากหลายจริง ๆ ตั้งแต่สุขภาพ เกษตร งานบ้าน เครื่องดื่ม ยันความงามเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ประเด็นสำคัญที่เราได้จากการคุยกันวันนี้คือ การเปิดมุมมองของเรานะคะ ให้เห็นคุณค่าในสิ่งที่อาจจะถูกมองว่าเป็นแค่ขยะ หรือของเหลือทิ้งไปแล้ว ประโยชน์แต่ละข้อที่ข้อมูลนำเสนอมาเนี่ยล้วนแต่เน้นความเรียบง่าย เอาไปปรับใช้ได้จริง ไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรซับซ้อนเลย เป็นการดึงเอาศักยภาพของสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว มาใช้ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุด ไม่ว่าจะเป็นผงแคลเซียมธรรมชาติ ปุ๋ยใส่ต้นไม้ ตัวช่วยขัดล้าง หรือแม้แต่สูตรกาแฟ สูตรบำรุงผิวนะคะ
ก็หวังว่าการคุยกันวันนี้จะทำให้หลาย ๆ คนที่ฟังอยู่ลองมองเปลือกไข่ในมุมใหม่ ๆ นะครับ ครั้งต่อไปก่อนจะทิ้งเปลือกไข่ลงถังขยะอาจจะลองเออนึกถึงประโยชน์พวกนี้ดู แล้วก็เก็บมันไว้สร้างคุณค่าในแบบอื่นแทนนะครับ
และเพื่อเป็นคำถามให้ลองคิดต่อยอดกันดูเล่นๆนะคะ จากที่เราได้เห็นคุณค่าที่มันซ่อนอยู่ในเปลือกไข่วันนี้แล้วเนี่ย อยากจะชวนให้ลองมองไปรอบๆตัวเราในชีวิตประจำวันดูอีกทีค่ะ ว่ามีของเหลือใช้ หรือสิ่งที่เราอาจจะมองข้ามมันไปอะไรอีกบ้าง ที่มันอาจจะกำลังรอให้เราเข้าไปค้นพบคุณค่าหรือประโยชน์ที่ซ่อนอยู่ข้างใน เหมือนกับเปลือกไข่ที่เราได้มาคุยกันในวันนี้ก็ได้นะคะ
โอเคค่ะเพื่อนๆ กดแชร์เรื่องราวดีๆ แบบนี้ให้กับคนที่คุณรัก ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ก่อนใครทุกวัน อย่าลืมกดติดตามช่อง Nava DIY ไว้เลย เพราะคลิปหน้าเรามีเรื่องเด็ดมาฝากอีกเพียบ แล้วเจอกันค่ะ